โอ้ยยายคองไปดำนาตัวนี่เจ้าพ่อบ่เห็นเป็นเข้ามาเนาะ มึงดูไปตะม่วนเด้อเนาะ
แต่ว่าอีกจักสองสามมื้อพุ่นล่ะจังสิแล้วว่าซั่น
ไปดำมาซอยเพิ่นปะ
โอ้ยช่วงนี้ฝนตกดู เที่ยวแลนของผมอยู่พอปานนั้น มันแล้วง่ายดอก
เอา คุณน่ะโอ้ยผู้สาวเก่าเพิ่น
นั่นหยัง
ผู้สาวเก่าเจ้าไปเที่ยวทะเลพู้นน่ะ
เอา
ใส่ชุดว่ายน้ำสีชมพูพู้นน่ะโอ้โฮ ก็งามอยู่เดะล่ะเนาะ มีการแท็กหากันพร้อมเด้อพู้นน่ะเบิ่งดู อยู่กับพ่อใหญ่ฮีโน่ว่าซั้น
โอ้ยก็ว่าไปเนาะเจ้าก็ได้เนาะ ผู้ใดเขาก็แท็กหาข่อยบ่นั่นล่ะหมู่พวกข่อยมันหลายอย่าไปหาเว้าจังซั่นมันบ่แม่นดอก
คือสิย้านเขาบ่เห็นเพิ่นแน่หั้นเนาะ
โอ้ยเนาะ สร้างไปหาตัวแย่นำคนเนาะ ก็จะบอกฟังเด้อเจ้าหั่นเขาไปเที่ยวต่างประเทศ เจ้าก็เห็น เจ้าก็ฮู้จัก เขาไปเที่ยวภาคเหนือภูเขาหลายๆนั่นเจ้าก็ฮู้จัก เขาไปเที่ยวทะเล เจ้าก็ยังฮู้จัก ปานนั้นแต่ยังบ่ว่ากูเป็น เอฟ ซี เขาอยู่ มึงหั่นนะ เอฟ ซี เขานะ มันจะไม่น้อยอีนี่นะ ห่วย ทำค่าปัดบ่ไปอีก